มาถึงแล้วค่ะ oppo find n three Flip เปิดตัวปุ๊บเราจะมาพรีวิวปั๊บเลยค่ะ แน่นอนแกะกล่องไปพร้อมกับทุกคนด้วย ไหนๆได้เครื่องมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่า oppo find n three Flip รุ่นใหม่ภาคต่อเขาจะมีอะไรเหมือนหรือว่าต่างจากเดิมกันบ้าง ส่วนถ้าเกิดใคร เอ๊ะ แล้วรุ่นเดิมมันเป็นยังไงนะ ไปดูรีวิวกันได้นะคะ เราเคยมีรีวิวเทียบเอาไว้ให้แล้ว เอาจริงๆ เรายังไม่รู้เหมือนกันว่าเครื่องที่เราได้มาเนี่ยสีอะไร เดี๋ยวจะมาแกะกล่องพร้อมทุกคนนะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากเดามาเดาด้วยกันตอนนี้เลยก็ได้นะ คือสีที่เขาเปิดมามีทั้งหมด สาม สีก็คือมีสีชมพู สีทองครีม แล้วก็สีดำ คิดว่าเราจะได้สีอะไร ลองดูกล่องกันนะคะ เฮ้ยกล่องมัน feeling ดีอะคือเวลามันเปิดแล้วแบบ กล่องมันดันตัวเครื่องขึ้นมาให้เลยอะดูด้านข้างดิ เห็นปะ ดันตัวเครื่องขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เขียนคำว่า inspiration ahead มีการสร้างแรงบันดาลใจรอดิฉันอยู่ สีที่เราได้มานะคะ เป็นสี ชมพู Misty Pink สีเหมาะกับช่อง Sister มากเลย เอาจริง ทุกคนดูสิ แต่แต่แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอแบบวางน้องไว้ก่อน มาดูของในกล่องกันนิดนึงนะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้างสำหรับใน box set อันนี้นะคะ อย่างแรกเลยที่มีมาให้ในกล่องนะคะ ก็คือตัวอะแดปเตอร์นะเป็น Super VOOC รุ่นนี้เนี่ยรองรับการชาร์จสูงสุดที่ สี่สิบสี่ วัตต์นะคะ ซึ่งด้วยสเปคแล้วเนี่ยก็เป็นการชาร์จได้แบบเดิมกับตัว oppo find n two Flip เหมือนกันเนาะ นอกจากนี้ก็จะมีชึบ อันนี้ก็น่าจะเป็นคู่มงคู่มือต่างๆด้วยหรือเปล่า แล้วก็มีมีเคสมาให้ เฮ้ย texture เคสคือแบบดีอ่ะ เป็น texture แบบลื่น matte ละมุน ด้านในก็คือมีการติดตัวแถบกาวมาไว้ให้นะคะ จะได้แบบเคสสามารถยึดติดกับตัวเครื่องได้ เพราะว่าเครื่องที่มันเป็นเครื่องฝาพับสองชิ้นอย่างเงี้ยมันจะชอบมีปัญหาการหลุดหรือการแบบติดไม่สนิท เดี๋ยวเดี๋ยวแอบลองใส่ให้ดูดีกว่า ข้างบนคือแบบยังไม่ใส่ ข้างล่างคือแบบใส่แล้วเห็นปะ ตัวโทนสีจะไล่กันเลยใกล้กันมาก แต่ว่าตัว texture แน่นอนต่างกัน อันนี้อาจจะแล้วแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเองเป็นคนรักษาของได้ดีพอสมควรอยากโชว์ความสวยของเครื่องแบบเต็มที่ ไม่ใส่เคสก็ได้ หรือจะใส่เป็นเคสใสก็ได้เหมือนกันนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ สิ่งที่เขามีมาให้ด้วยกันก็คือก็มีเข็มจิ้มซิมหน้าตาน่ารักแบบนี้ตามสไตล์เนาะ ตัวนี้จะเป็น C นะคะ Type C เนาะตามพอร์ตของเครื่องนะคะ ก็ถือว่าให้มาครบนะ ของในกล่องจะมีเท่านี้เลย อ่ะ พอแล้วกล่องจบขอกลับไปดูเครื่อง มาดูตัวเครื่องกันบ้างเมื่อกี้ค้างเอาไว้กับสี Misty Pink นะคะ คือตอนแรกหลายๆคนจะบอกว่า
สีแบบ cream gold มันสวยมันละมุน
นี่คือใส่เสื้อสี cream gold มาเพราะว่าคิดว่าตัวเองอ่ะน่าจะได้เครื่องสีนั้น แต่ปรากฏไม่ได้สีชมพูจ้ะ แล้วสีชมพูก็คือเป็นชมพูที่ถูกต้อง มันเป็นชมพูที่มีความละมุนน่ะ แล้วถ้าเกิดแบบ ลองขยับเนี้ยมันจะมีความวุบวิบประกายประกายให้ feel เหมือนเป็นไข่มุกอะมันสะท้อนความเงางามแบบนั้นเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบคือเรื่องของการจับถือ แม้หลายๆคนจะบอกว่า oppo find n ทู Flip กับ Find n three Flip
หน้าตรงหน้าตาดีไซน์มันไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเยอะ
แต่พอมาจับจริงๆ เฮ้ย มันต่าง มันไม่เหมือนกันเลยนะ feeling การจับรู้สึกว่ามันบางแล้วมันเบาขึ้น แล้วอีกอย่างที่เราชอบอะคือบานพับ บานพับอันเนี้ยเขามีการปรับดีไซน์มาใหม่ให้มันแข็งแรงคงทนขึ้นนะคะ กับถ้าเกิดลองสังเกตตัวข้างหลังเนี่ย แม้จะยังเป็นลายแบบคล้ายๆคลื่นอยู่ แต่มันจะไม่มีการสลักตัวชื่อแล้วก็คือมีความมินิมอลมากขึ้น ซึ่งบานพับเนี้ยพอลองพับอะมัน firm ขึ้นมาก
Firm ขึ้นมาก
แล้วข้อดีคือมันทำให้องศาในการกางของเครื่องอะมันได้มากกว่าเดิม อย่างเมื่อก่อนอะเวลาที่ใช้อะมันจะกางได้แบบประมาณนี้
อ้าว
แต่ตอนนี้มันเริ่มแบบเห็นปะเนี่ย เนี่ย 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 แต่ถ้าเกิดเกินตรงนี้ไป อันนี้ยังไม่ได้นะคะ ยังเป็นข้อจำกัดของเขาอยู่
คล้าย
แต่โดยรวม feeling การจับถือดีขึ้นมาก แต่วัสดุเนี่ยคล้ายๆเดิมนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงเก่งรู้สึกว่าตัวเครื่องอะโค้งมนมากขึ้นด้วย เวลาจับมันรู้สึกเข้ามือดี ส่วนถ้าเกิดถามถึงเรื่องของหน้าจอตัวนี้ค่ะ เป็นหน้าจอ หกจุดแปด นิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เท่าเดิม ความละเอียดเท่าเดิมเลย คือถ้าเกิดใครชอบจอรุ่นเดิมอยู่แล้ว รุ่นนี้ทำได้ดีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนเดิมก็คือจอด้านหน้า คือหลายๆคนตอน oppo find n ทู Flip อะจะอยากได้จอที่มันใหญ่ขึ้นใช่ไหม แต่จริงๆเรารู้สึกว่าจอเท่านี้ในไซส์ที่เป็นแบบแนวตั้งของ oppo find n ทู Flip และ Find n three Flip อะเป็นขนาดที่ดีอยู่แล้ว เพราะเวลาที่เราใช้งานหน้าจอค่ะ มันเป็นการใช้งานแบบแนวตั้ง แอปพลิเคชันต่างๆที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี้ยมันเป็นแนวตั้งถูกไหม พอเราปิดมา มันก็ยังเป็นการใช้งานในรูปแบบเดียวกัน หน้าจอเดียวกัน เพียงแค่มันย่อให้เล็กลง เพียงแต่ว่ามันอาจจะติดนิดนึงตอนเรื่องของการพิมพ์ ถ้าต้องมีการใช้คีย์บอร์ด อันนี้อาจจะเป็นปัญหาความนิ้วเบียดแหละ มันจะแบบยากนิดนึง อาจจะต้องใช้แบบการสวายป์ในการพิมพ์เข้ามาช่วยนะ แต่โดยรวมแล้วเรื่องของสเปคหน้าจอด้านนอกยังคงเหมือนเดิมค่ะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาจริงๆก็คือเรื่องของตัวแอปพลิเคชันมากกว่า คือตอนนี้เห็นปะ เนี่ย แอปมันเยอะขึ้นเยอะ แล้วเรายังสามารถเลือกแอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาอยู่ตรงหน้านี้ได้อีก ตรงนี้เขาเรียกว่า mini app นะคะ จากเดิมที่ถ้าเป็น Oppo Find เอ็น ทู อ่ะ เวลาที่เราลากอ่ะ มันจะเป็นแบบเป็นบล็อกใหญ่ๆอ่ะ เป็นแอปแบบจำกัดนิดนึง แต่ตัวเนี้ยเห็นปะ mini app เขามีเยอะมากอ่ะ คือจะ TikTok จะ ไลน์ จะเข้า YouTube อันนี้คือทำได้หมด หรือจะเช็คมงเช็คเมล อันนี้ทำได้เลยนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันต่างๆ เราสามารถไป manage เพิ่มเติมได้นะคะ เขาจะมีส่วนที่เรียกว่า mini app ตรงนี้อยู่ในหัวข้อของ Foldable ซึ่งใน Foldable เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่การปรับแต่งหน้าจอให้เป็นธีมต่างๆด้วย แล้วก็รวมถึงมี mini app ด้วย ซึ่ง mini app ตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยเนี่ยเขาก็จะมีอีกว่า เฮ้ย อยากเลือกเพิ่มไหมอ่ะ ลองดูอะไรดีอะ YouTube ไหมมันก็จะเป็นหน้าตาที่ถูกแบ่งมาแล้วให้ใช้งานได้ พอดีสัดส่วนในการโชว์ทุกอย่างมันเฮ้ย มันโอเค มันดี ดีอยู่นะ เนี่ยดูดิ กับลองใช้กล้อง เห็นปะจากตรงนี้เราสามารถเปิดใช้กล้องได้เลย ฟีเจอร์อื่นๆมีครบ จะเลือกเอาโหมดอะไรอะ ได้หมด แล้วกล้องอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้เป็นกล้องแบบใหม่แบบสับ ซึ่งการวางกล้องบนฐานวงกลมแบบนี้เขาเรียกว่า Cosmos Ring นะคะ แล้วก็อันนี้แน่นอน ถ้าเกิดลองดูยังจะได้ชื่อของ Hasselblad อยู่นะคะ เป็นความร่วมมือในการแบบปรับจูนโทนสีต่างๆ ร่วมกัน แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษอยู่ที่ในรุ่นนี้นะคะ มีกล้อง telephoto รองรับการซูม ถือว่าเป็นครั้งแรกของมือถือสไตล์นี้ที่เขามีใส่มาให้เลยก็ว่าได้นะคะ กล้อง telephoto รุ่นนี้เนี่ยให้มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล รองรับ Optical Zoom ที่ สอง เท่านะคะ เดี๋ยวเราจะมี test ให้ดูอีกทีนึงแบบเต็มๆ เพราะอันนี้เป็นแค่ preview นะ แค่ preview ยังยาวขนาดนี้เลยส่วนกล้องตัวหลักรุ่นนี้ก็จัดเต็มมาให้ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ แล้วข้อดีก็คือเขามีการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวใหม่เป็นเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ที่ทำให้สามารถเก็บแสงได้มากกว่าเดิมถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยังไม่นับเรื่องของกล้อง Ultra Wide ที่เพิ่มมาให้นะคะ จากเดิมถ้าเป็นรุ่นของ Oppo Find เอ็น ทู อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล รุ่นนี้ Oppo Find n three Flip ให้กล้อง Ultra Wide มาที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล โอ้โห คือแบบเก็บภาพกันกว้างๆ จัดเต็มใครชอบถ่ายวิว ใครอยากถ่าย groupie ด้วยกล้องนี้บอกเลยทำได้ค่ะ ส่วนกล้องเซลฟี่รุ่นนี้มีมาให้ความละเอียดที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ละกันเผื่อเอาไว้ใช้งานวิดีโอคอลกับเพื่อนได้อะไรเงี้ยนะ แต่โดยรวมเรารู้สึกว่าถ้ากล้องหลังอ่ะมันเลิศขนาดนี้แล้วอ่ะ เราก็แค่เปิดใช้งานถ่ายแล้วก็ดูตรง cover screen แบบนี้อย่างนี้ปะมันก็น่าจะง่ายแล้วก็ได้ภาพที่สวยกว่าด้วยอะไรเงี้ยนะ
Okay.
กับอีกอย่างหนึ่งที่ใหม่นะคะ ก็คือตรงนี้เลยเป็น alert slider ให้เรากดเลื่อนปุ๊บเพื่อเปิดหรือว่าปิดเสียงตรงนี้ เราว่ามันก็สะดวกดีเหมือนกันนะ แบบนี้เลย เรื่องของหน้าจอเนี่ยแม้ว่าจะเป็นหน้าจอเหมือนเดิมเลยก็จริงด้วยสเปคแล้วเนี่ยเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ดีขึ้นคือรอยพับหน้าจออยากให้ทุกคนดูเห็นไหม เรารู้สึกว่ามันมันตื้นขึ้นกว่ารุ่นเดิมเนี่ยบิดบางมุมอาจจะเห็นอยู่บ้างแต่มันตื้นมันตื้นกว่าเดิม แล้วถ้ายิ่งเปิดจออะเอาจริง เห็นยังไงอะไม่เห็นเลยอะหรือแม้แต่เวลาที่ใช้มือสัมผัสผ่านตรงรอยพับเองอะก็รู้สึกว่ามันเนียนขึ้นมัน smooth ขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นความน่ารักของ cover screen คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นรุ่น oppo find n two Flip เราจะสามารถเลี้ยง Interactive Pet ได้ใช่ไหมคะ แต่ Interactive Pet ของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบ สอง มิติอะน้องก็จะสามารถแบบฟังเพลง ยิ้ม ถ่ายรูปเป็นเพื่อนเราได้ แต่ตอนนี้ Interactive Pet เขาน่ารักขึ้นมากทุกคน Interactive Pet ของเขามีความเป็น สาม มิติ แล้วมีตัวเลือกให้เลือกไม่เหมือนเดิม อ่ะ อันเนี้ยตัวเดิมที่เคยมี เออ บางตัวก็เคยมีมาแล้ว แต่เนี่ยเราชอบตัวเนี้ย เนี่ยดูนี่ ดูนี่
君の虜になってしまえばきっと。
เราสามารถเลือกอื่นๆเพิ่มเติมได้ เช่นแบบอ่าตัวเลข อ่ะสมมติลอง apply ดูนะคะ อันนี้คือเรายังไม่ทำอะไร เขาก็นอนหลับด้วยเหมือนกันนะคะ หรืออย่างตรงนี้ค่ะ เขาเป็นกลมๆให้เราเลือก เราจะเลือกเพิ่มเป็นแอปอะไรก็ได้ เช่นแอปที่เราใช้บ่อยหรือว่าให้แสดงข้อมูลต่างๆ อย่างสมมติว่า เอ้ย เราเข้ากล้องบ่อยมากเลยอะให้เป็นกล้อง เห็นปะ กล้องก็ขึ้นมาตรงนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น Interactive Pet เนี่ย ตัวเลือกแอปพลิเคชันมันจะน้อยลง แต่ถ้าเกิดใครอยากได้shortcut เข้าแอปด่วนเยอะขึ้น ให้เลือก cover screen แบบอื่น อันนี้มันก็จะสามารถรองรับตัวแอปที่เป็น shortcut ได้ถึง สาม แอปด้วยกันนะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าเป็น cover แบบอื่นเนี่ยจะสามารถเลือกแบบตัว shortcut ได้ถึง สาม อันนะ สามารถเลือกเปลี่ยนได้เหมือนกันเลย ส่วนสเปคอื่นๆนะคะสำหรับ oppo find n three Flip จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวใหม่ Dimensity เก้าพันสองร้อย RAM ให้มาที่ สิบสอง กิกะไบต์ หน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รุ่นที่วางขายในบ้านเราจะมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นนะคะ แบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวที่ สี่สิบสี่ วัตต์นะคะ เปิดตัวมาแล้วนะคะที่ราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ถ้าเกิดใครไป pre-order ตั้งแต่วันนี้ตอนหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป จะได้รับกระเป๋าสวยๆจาก Aristotle Bag ด้วยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วสาวๆรีบเลยเพราะว่าของมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ แต่อย่างที่บอกอันนี้แค่พรีวิวเท่านั้นนะคะ ยังไม่ได้ลองเอาไปเล่นเอาไปใช้งานจริงเลย หลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วแหละว่า เอ๊ะ กล้องซูมของรุ่นเนี้ยที่บอกว่ามีกล้องซูมครั้งแรกในมือถือฝาพับเนี่ย
มันดีจริงหรือเปล่า ซูมได้ขนาดไหน รายละเอียดเป็นยังไง กล้องเซ็นเซอร์ที่มันดีขึ้นมันโอเคขนาดไหน
เดี๋ยวเราทำให้แต่ไม่ได้รีวิวเดี่ยวๆนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีรีวิวเปรียบเทียบด้วย เพราะฉะนั้นรอได้เลยค่ะ กดไลค์กด subscribe ให้คลิปเราด้วย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ oppo find n three Flip แล้วก็มือถือรุ่นอื่นๆ แล้วก็ติดตามพวกเราในทุกๆช่องทางนะคะ search หาได้เลยกับคำว่า sister dot tech ค่ะ